บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ธรรมะนั้น ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ และทรงแสดงสั่งสอน เป็นสวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมะ อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นธรรมะ อันผู้ปฏิบัติ ได้บรรลุพึงเห็นเอง อากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เอหิปัสสิโก ควรเรียกให้มาดู โอปนยิโก ควรน้อมเข้ามา ซึ่งได้แสดงมาโดยลำดับ จนถึง ควรน้อมเข้ามา ด้วยสติ ระลึก กำหนด ญาณ ปรีชาอย่างรู้ ในเวทนา คือความ สวย อารมณ์เป็นสุข บ้างเป็นทุกข์บ้าง เป็นกลางกลางไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง และเวทนานี้ เป็น เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสยกขึ้น เพื่อ ปฏิบัติ กำหนด เวทนา เพื่อนายไม่ยึดถือในเวทนา ว่าเป็น ทาง ปฏิบัติ ดับตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก เมื่อพิจารณาดูแล้ว ก็ จะเห็นได้ ว่าเวทนาเป็นเรื่องสำคัญของทุกๆคน ซึ่ง นำให้ เกิดตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ทั้งในปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น ก็ได้ตรัสไว้ว่า เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะเวทนาเป็นปัจจัย เกิดตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากดังนี้ อัน กิเลส คือตัณหา ที่ตรัสว่ามีเวทนาเป็นปัจจัย โดยตรงก็ดี หรือกิเลส กอง ราคะ ความติดใจยินดี หรือโลภะความโลภอยากได้ กองโทสะ ความโกรธแค้นขัดเคือง กองโมหะ ความหลง ก็ดี ที่บังเกิดขึ้น ในจิตใจของบุคคล ย่อมเนื่องมาจากเวทนา โดยปกติ คือเมื่อ ได้สุขโสมนัส เวทนา ในอารมณ์อันใด ในสิ่งอันใด ก็นำให้เกิด ราคะหรือโลภะ ในอารมณ์นั้นในสิ่งนั้น เมื่อได้ ทุกขโทมนัส ในอารมณ์อันใดหรือในสิ่งอันใด ก็นำให้เกิด โทสะ ในอารมณ์นั้น ในสิ่งนั้น เมื่อได้อุเบกขาเวทนา ในอารมณ์อันใดในสิ่งอันใด และไม่ได้พิจารณา ก็ นำให้เกิดโมหะคือความหลง หรือว่า ความไม่รู้ตามเป็นจริง ในอารมณ์นั้น ในสิ่งนั้น ดังนี้ และเพราะ กิเลสที่บังเกิดขึ้นนี้เอง จึงก่อเจตนาคือความจงใจประกอบกรรมต่างๆ ที่ เป็นบาป อกุศลทุจริตต่างๆอย่างร้ายแรงบ้าง อย่าง กลางๆบ้าง หรืออย่างเบาบ้าง สุดแต่ กำลังอำนาจของกิเลสที่บังเกิดขึ้นนั้น เมื่อ บังเกิดกิเลส ก่อบาปอกุศลกรรมต่างๆขึ้นดังนี้ จึงทำให้ ภูมิพื้นแห่งจิตใจของบุคคลแต่ละคนนั้น เป็นไปตามกิเลสและกรรม เป็นวิบากคือผล ซึ่งบังเกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้เอง คือในขณะที่ ยังเป็น บุรุษชายหญิง อยู่ในโลกนี้นี่แหละ ร่างกายนั้น ก็เป็นคนเป็นมนุษย์ แต่ว่าภูมิพื้นทางจิตใจนั้น ไม่เป็นคนไม่เป็นมนุษย์ก็ได้ ในเมื่อ ปฏิบัติ ประกอบอกุศลกรรมต่างๆ ไปตามอำนาจของกิเลส เพราะฉะนั้น จึงมีคำเรียกกันว่า มนุษย์เน ริยโก มนุษย์นรก คือร่างกายเป็นคน แต่ว่าภูมิพื้นทางจิตใจนั้น เป็นนรก เพราะ ประกอบกรรม ที่เป็นบาปอกุศล อย่างแรง ด้วยอำนาจของ กิเลสตัณหาอย่างแรง เรียกว่า มนุษย์สเปโตมนุษย์เปรต บ้าง ก็เพราะ กิเลสและกรรมที่ประกอบกระทำ ที่ เปลี่ยนภูมิพื้นของจิตใจ ให้เป็นเปรต มีความหิวระหายอยู่เสมอ หรือดังที่เรียกว่า มนุษย์ติเรฉานโน มนุษย์เดรัจฉาน ก็เพราะกิเลสและกรรม ที่ประกอบกระทำ โดยปราศจากหิริโอตตัปปะ เหมือนอย่างสัตว์เดรัจฉาน ถ้าหากว่า บุคคล เป็นผู้ปฏิบัติธรรม เพราะได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รู้จักมีสติ กำหนดรู้ ญาณความอย่างรู้ ในเวทนาอยู่ ดังที่ตรัสสอนไว้ ว่า ให้พิจารณาว่าเวทนา เป็นอนิจจไม่เที่ยง เป็นทุกข์ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป เมื่อได้สุขโสมนัส ก็ มีสติกำหนดให้รู้จัก ดังนี้ เวทนาดังกล่าวก็จะไม่นำให้เกิด ราคะโลภะ ในอารมณ์ หรือในสิ่งอันเป็นที่ตั้ง แห่งสุขโสมนัสนั้น เมื่อได้ทุกขโทมนัส ก็มีสติมีญาณ กำหนดรู้อย่างรู้ ดังนั้น ก็จะทำให้ ระงับใจได้อีกเช่นเดียวกัน เวทนาดังกล่าว ไม่นำให้เกิดโทสะ และเมื่อประสบอุเบกขาเวทนา ก็ ทำสติและญาณ กำหนดรู้อย่างรู้ดังกล่าว ไม่ปล่อยให้ เป็นไปโดยไม่รู้ ก็จะทำให้ ทวีปัญญาคือความอย่างรู้ทวีสติคือความระลึกได้ดีขึ้น เป็นเครื่องรักษาจิตใจ และเมื่อประสบอุเบกขาเวทนา ก็ ทำสติและญาณ กำหนดรู้อย่างรู้ดังกล่าว ไม่ปล่อยให้ เป็นไปโดยไม่รู้ ก็จะทำให้ ทวีปัญญาคือความอย่างรู้ทวีสติคือความระลึกได้ดีขึ้น เป็นเครื่องรักษาจิตใจ ให้พ้นจากความหลง ถือเอาผิด และความไม่รู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ และเมื่อเป็นดังนี้ เวทนาจึงไม่นำให้เกิดกิเลสตัณหา อันนำให้ ประกอบอกุศลกรรม ต้องเปลี่ยน ภูมิภพของจิตใจ เป็นไปในทางทุคติคติที่ไม่ดีต่างๆดังที่กล่าว แต่เวทนานี้เองก็จะสนับสนุนใจ ให้ มีพลัง ในอันที่จะละชั่วทำดี จึงทำให้ เป็นมนุษย์ที่เรียกกันว่า มนุษย์มนุษย์โส มนุษย์ที่เป็นมนุษย์ คือที่ ตั้งอยู่ ในศีลธรรม ซึ่งมนุษย์ ควรจะ ตั้งอยู่ ยิ่งกว่านั้นก็เป็นมนุษย์เทโว มนุษย์เทวดา คือเป็นผู้ที่ มีศีลธรรมมีหิริมีโอตตัปปะ มีสุขธรรมธรรมะที่ขาวสะอาดทางกายทางวาจาทางใจ มีความสงบกายวาจาใจยิ่งขึ้น หรือยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ก็เป็น มนุษย์อริโย มนุษย์ผู้เป็นอริยะ ดังเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลาย ทุกชั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ เมื่อทรงสั่งสอน ท่านพระอัครสาวกทั้งสอง คือพระโมคคัลลานะ และพระสารีบุตร เมื่อก่อนที่ ท่านจะ ได้ บรรลุ ถึง อรหัตตมรรคอรหัตตผล เป็นพระอรหันตขีณาสพ ดังที่มีแสดงไว้ ว่าท่านพระโมคคัลลานะ ได้กราบทูลถาม ว่า จะ ปฏิบัติอย่างไร จึงจะเป็นอัน ชื่อว่า น้อมไป ในธรรม ที่ละตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยาก พระพุทธองค์ ก็ได้ตรัสสอน โดยความว่า อริยสาวก เมื่อได้สดับว่า ธรรมทั้งปวง ไม่พึงยึดมั่น ดังนี้ แล้ว ก็ ใช้ปัญญาพิจารณา ให้รู้ชัดธรรมทั้งปวง และเมื่อรู้ชัดธรรมทั้งปวง ก็กำหนดรู้ธรรมทั้งปวง เมื่อกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ได้ เมื่อได้เสวยเวทนาอะไร จะเป็นสุขก็ดี ทุกข์ก็ดี เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขก็ดี ก็ไม่ยึดมั่น เมื่อ ไม่ยึดมั่น ก็ย่อมคลาย ความติดใจยินดี เพราะมีความเบื่อหน่าย หรือเมื่อกล่าวโดยลำดับ เมื่อ เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตาม ก็ น้อมระลึก ถึงคำสั่งสอนที่ได้สดับมาว่า ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น จึงพิจารณาเวทนา ให้เห็นว่า เป็นอนิจจคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เมื่อเป็นดังนี้ ก็ย่อมบังเกิดความหน่าย เมื่อหน่าย ก็สิ้นติดใจยินดี ไม่ยึดมั่น เมื่อไม่ยึดมั่น ก็ ไม่ต้องสะดุ้ง ดับกิเลสได้ เฉพาะตัว ดังนี้ ท่านพระโมคคัลลานะ ก็ได้ปฏิบัติตามที่ทรงสั่งสอน ก็ได้บรรลุ ผลสูงสุดในพุทธศาสนา แม้ท่านพระสารีบุตรก็เช่นเดียวกัน ได้ฟังธรรม ที่พระพุทธองค์ ได้ทรงสั่งสอน แก่ ทีฆนคะ อัคคิเวสนโคต ในถ้ำ สุกรขาตา บนเขาคิชฌกูฏ พระพุทธองค์ ได้ตรัสสอน แก่ท่านปริพาชกผู้นั้น ซึ่งมีท่านพระสารีบุตร นั่งเฝ้าอยู่ด้วย โดยที่ ท่านปริพาชกผู้นั้น ได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่า ทิฏฐิคือความคิดเห็น ทุกอย่าง ตนไม่ชอบใจทั้งหมด พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น ทิฏฐิคือความคิดเห็นของท่าน ตามที่ท่านได้กล่าวนั้น ก็ไม่ควรแก่ท่านเช่นเดียวกัน จึงได้ตรัสสอน ต่อไปว่า คนในโลกนี้ ก็มีทิฏฐิต่างๆกันอยู่ สามจำพวก คือจำพวกหนึ่งก็ เห็นว่า ทิฏฐิความคิดเห็น ทั้งหมดไม่ควรแก่ตน ตนไม่ชอบใจทั้งหมด จำพวกที่สอง ก็ เห็นว่า ทิฏฐิคือความคิดเห็นทั้งปวง ควรแก่ตนตนชอบใจทั้งหมด จำพวกที่สาม ก็เห็นว่า ทิฏฐิคือความคิดเห็นทั้งปวง บางอย่างก็ควรแก่ตน ตนชอบ บางอย่างก็ไม่ควรแก่ตน ตนไม่ชอบ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า บรรดา ทิฏฐิคือความคิดเห็นทั้งสามนี้ จำพวกที่ว่า ทิฏฐิคือความคิดเห็นทั้งหมด ไม่ควรแก่ตน ตนไม่ชอบใจทั้งหมด ก็เป็นไปในข้าง โทสะ ความขัดใจไม่ชอบใจ ฝ่ายที่ เห็นว่า ควรแก่ตนทั้งหมดชอบใจทั้งหมด ก็เป็นไปในฝ่าย ราคะ ความติดใจยินดี ฝ่ายที่ เห็นว่า ควรแก่ตน ชอบใจตนบางอย่าง ไม่ควรแก่ตน ไม่ชอบใจตนบางอย่าง ก็เป็นไปในด้าน ราคะความติดใจยินดีบ้าง โทสะความ ขัดใจไม่ชอบใจบ้าง เพราะฉะนั้น จึงควรละ ทิฏฐิความคิดเห็น ที่เป็นไปดังนั้นทั้งหมด โดยไม่ ยึดมั่น ในทิฏฐิคือความคิดเห็นอันใดอันหนึ่ง เพราะว่า เมื่อมีความยึดมั่นอยู่ ย่อมเป็นไปเพื่อความวิวาท เพื่อความพิฆาตหมายมั่น และเพื่อความเบียดเบียน แต่เมื่อ ไม่ยึดถือทั้งหมด ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ และพระพุทธองค์ ก็ตรัสสอน อบรมต่อไป เพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่น ทรงยก กายขึ้นแสดง ว่ากายอันประกอบด้วยธาตุทั้งสี่นี้ เป็นกายที่ ต้อง อบต้องรมให้หายกลิ่น ต้องขัดสีมลทินกายกันอยู่เป็นประจำ เป็นสิ่งที่ เกิดดับ เพราะฉะนั้น จึงควรพิจารณากายนี้ให้เห็นตามเป็นจริง ก็จะ ไม่ ติดใจ ยินดี ในกามทั้งหลาย และ เมื่อเสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ให้พิจารณา คือในขณะที่เสวยสุขเวทนา ก็ย่อมไม่เสวยทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนา ในขณะที่เสวยทุกขเวทนา ก็ย่อมไม่เสวยสุขเวทนาอุเบกขาเวทนา ในขณะที่เสวยอุเบกขาเวทนา ก็ ไม่เสวยสุขเวทนาไม่เสวยทุกขเวทนา ย่อมเสวยเวทนา ในเวลาหนึ่ง แต่เพียง อย่างหนึ่งเท่านั้น ไม่สุขก็ทุกข์ ไม่ทุกข์ก็อุเบกขา และเวทนาที่เสวยนี้ ก็ บังเกิดขึ้น ตามปัจจัย และก็ต้อง เสื่อมไปจางไปสลายไป เมื่อพิจารณาให้เห็นเวทนาตามเป็นจริงดังนี้ ก็จะเบื่อหน่าย จะ คลาย ความติดใจยินดี จะหลุดพ้น เพราะไม่ยึดมั่น ท่านพระสารีบุตร ได้ฟังธรรมะที่ทรงแสดง แก่ท่านปริพาชกนั้น ก็ เข้าใจ ในธรรมะที่ทรงแสดง ว่าตรัสสอนมิให้ยึดมั่น อะไรอะไรในโลก ก็มีจิตหลุดพ้น จากอาสวะทั้งหลาย เป็นพระอรหันตขีณาสพดังนี้ เพราะฉะนั้น เรื่องเวทนาจึงเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อ หัด ทำสติกำหนดเวทนาที่ประสบอยู่ ให้รู้ตามเป็นจริงว่าเป็นอนิจจไม่เที่ยงเป็นทุกข์ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ก็จะเป็นการ กั้น มิให้กิเลสตัณหาบังเกิดขึ้น เมื่อ ไม่เกิดกิเลสตัณหาขึ้น ก็ไม่เกิดอกุศลกรรมต่างๆ ซึ่งบังเกิดสืบเนื่อง ไปจากกิเลสตัณหา เพราะฉะนั้น การที่มาตั้งสติกำหนด เวทนาดังนี้ จึงชื่อว่า เป็นการปฏิบัติ น้อม ไป เพื่อธรรมะที่สิ้นตัณหา ก็คือเป็นโอปนยิโก น้อมไปเพื่อธรรมะที่สิ้นตัณหา อันเป็น วัตถุที่ประสงค์แห่งการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา และ เป็นการปฏิบัติ ที่ แม้ยังไม่ สิ้นตัณหาได้ ก็เป็นการสกัดกั้น มิให้ตัณหาบังเกิดขึ้นมิให้กิเลสบังเกิดขึ้นอันสืบจากเวทนา หรือว่า บังเกิดขึ้น ก็ ไม่มาก ไม่มีกำลังเต็มที่ เป็นอันว่า เป็นการปฏิบัติ บรรเทากิเลสไปด้วย ฉะนั้น โอปนยิโก คือปฏิบัติน้อมจิต ไปเพื่อสิ้นตัณหานี้ จึงชื่อว่า เป็นการปฏิบัติที่ถูกตรง ต่อพระธรรมคุณบทนี้ ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งอยู่ ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป